ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Channel Mommy Tee News นะคะที่พร้อมกับมาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่ามีหลายคนถาม Mommy Tee News เข้ามาเยอะเหมือนกันว่า เราจะสามารถใช้เราชนะ เจ็ดพัน เนี่ยครั้งเดียวได้เลยไหมเราไม่ทยอยใช้แต่เราจะใช้ครั้งเดียวได้หรือเปล่าผิดกฎไหมเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบโครงการเราชนะเพื่อให้ความช่วยเหลือด้วยการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะโดยจะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือให้แก่ประชาชนกว่า สามสิบเอ็ด ล้านคนนะคะโดยวงเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือนรวมเป็น เจ็ดพัน บาทนะคะ ล่าสุดนะคะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรโฆษกกระทรวงการคลังนะคะก็ได้เปิดเผยว่าประชาชนที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขและไม่มีฐานข้อมูลอยู่ในระบบก็คือไม่ใช่ผู้ถือบัตรคนจนหรือไม่ใช่คนละครึ่งนะคะก็ให้ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะที่ผ่านมานั่นเองนะคะ สำหรับการใช้จ่ายในโครงการเราชนะนะคะจะไม่ได้ต้องเติมเงินเข้าครึ่งหนึ่งเหมือนกับโครงการเราคนละครึ่งนะคะ สามารถใช้วงเงินเราชนะใช้จ่ายได้เลยนอกจากจะใช้จ่ายเสื้อหาสินค้าต่างๆเหมือนกับโครงการคนละครึ่งแล้วสิ่งที่เพิ่มมาคือสามารถใช้จ่ายค่าบริการขนส่งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่รถตู้ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะแต่จะไม่รวมการจ่ายค่าน้ำค่าไฟฟ้าและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แน่นอนนะคะ ค่ะซึ่งก็มีที่คนถามมานะคะว่าเราสามารถใช้เราชนะ เจ็ดพัน ได้หรือไม่ต้องบอกเกณฑ์ดังนี้เลยว่าเกณฑ์ของเราชนะคือเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายในสัปดาห์เพราะเขาจะโอนให้ทุกสัปดาห์ใช่ไหมคะสัปดาห์ละ หนึ่งพัน เขาบอกว่าไม่จำเป็นค่ะสามารถสะสมได้แต่ต้องไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่เพราะเขาจะตัด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายึดตามเกณฑ์นี้แน่นอนคุณสามารถสะสมได้จนถึง เจ็ดพัน แน่นอนนะคะเพียงแต่คุณต้องซื้อสินค้าที่อยู่ในเกณฑ์นี้คือห้ามซื้อของที่เป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พวกลอตเตอรี่หรือพวกที่เขากำหนดไว้นะคะซึ่งก็มีสิ่งที่เกี่ยวกับ สุราบุหรี่ลอตเตอรี่อะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นสินค้าอื่นที่นอกเหนือจากนี้คุณสามารถซื้อได้แน่นอนค่ะแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องซื้อให้ทันก่อนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเท่านั้นเองนะคะเป็นไงคะไขข้อข้องใจกันแล้วเนาะสามารถสะสมได้แต่ก่อนที่จะเราซื้อของชิ้นนั้นเราต้องไปสอบถามร้านค้านะคะที่เราจะไปซื้อก่อนว่าอ๋อร้านค้าเนี่ยเข้าร่วมโครงการไหมนะคะเดี๋ยวมัวแต่ไปเก็บแต่ว่าไม่มีร้านค้าไหนที่เข้าร่วมอันนี้ก็เสียเปล่านะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ